โอ้สวัสดีเพื่อนๆโอ้ยทุกคนนะครับ ผมพลเดินนะครับพงกิจ03รอบนี้เนี่ยเรามีแมตช์ที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับ ก็คือเป็นศึกระหว่างคุณซับโยนะครับกับคุณบาสโซนะครับในการดวล 2-2 ครับแน่ spectator ของเราเนี่ยเพียบเลยนะครับตานี้4คนเลยทีเดียว ก็ สาเหตุที่ทำให้น่าดูก็คือคุณซับโยเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเล่นทัพม้านะครับ ส่วนคุณบาสโซเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเล่นทัพดาบนะครับ ก็เรียกได้ว่าศึกนี้เนี่ยเป็นการดวลกันระหว่างทัพดาบกับทัพม้านะครับว่าใครจะมีศักดิ์เหนือกว่านะครับใครจะเก่งกว่ากันนะครับซึ่ง คุณซับโยรู้สึกว่าตอนนี้จะเลเวล6นะครับส่วนคุณบาสโซเลเวล7ถือว่าใกล้เคียงกันมากทีเดียวนะครับ ก็ทั้งคู่ก็คือคุณซับโยเนี่ยผมเคยแนะนำทัพมาให้เขานะครับแล้วก็คราวนี้เขาไปปรับแต่งมาจนค่อนข้าง น่ากลัวนะครับส่วนคุณบาสโซก็เหมือนกันครับคือผมเคยแนะนำทัพดาบให้เขานะครับก็ ตอนนี้ทัพดาบของเขาค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับเรียกว่า คือถึงในแง่ของการเล่นเนี่ยคือทัพคือม้าเนี่ยชนะดาบก็จริงนะครับแต่ว่า คือทัพที่ผมจัดให้ทั้งสองคนเนี่ยคือไม่ได้ว่าเป็นม้าล้วนกระดาบล้วนอย่างเดียวนะครับคือ เป็นทัพที่ค่อนข้างผสมผสานนะครับแล้วก็เมื่อทั้งคู่มีการผสม unit นั่น unit นี้เข้าไปเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถลบจุดอ่อน ของทัพตัวเองได้นะครับทำให้สามารถ ถึงจะเป็นทัพม้าเนี่ยก็สามารถรับมือทัพที่มีหอกเยอะได้นะครับหรือจะเป็นทัพดาบเนี่ยก็สามารถรับมือกับทัพที่มีม้าเยอะได้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับฝีมือนะครับ ก็เมื่อกี้นี้ทั้งคู่เนี่ยเล่นกันไปแล้วรอบนึงแต่ว่าโอ้ เกิดการแฮงกันขึ้นมานะครับคือมีคนหลุดหรือเกิดการขัดข้องทางเทคนิคนะครับ ทำให้การต่อสู้ของทั้งสองคนเนี่ยยังไม่รู้ผลแพ้ชนะก็เดี๋ยวเราไปดูในรอบเกมที่2นะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะแต่ว่าในรอบตาแรกเนี่ยเหมือนคุณบาสโซจะชิงเป็นฝ่ายมีเปรียบนะครับ ได้เล็กน้อยครับเอาล่ะ ก็ โอ เอ๊ะ คุณบาสโซคุณซับใช้ดาบใช้พลดาบทั้งหมด5กองนะครับไอ้คนพลหอกครับขออภัย ครับนี่คุณซับโยใช้พล ม้าหอกทั้งหมด5กองครับเป็น Great Guard เป็น Great Guard อยู่2กองนะครับโอ้ แล้วก็คณะซามูไร นะครับ3กอง ออกมีทันดาบ4กองนะครับก็ด่านที่เล่นเป็นด่านลิชฟิลด์นะครับ ด่านลิชฟิลด์เนี่ยผมจะขอให้เป็นด่านมาตรฐานในการโดน 1-1 แล้วกันนะครับเพราะว่า เป็นด่านที่พื้นราบหมดนะครับแล้วบริเวณนี้ก็ไม่ค่อยมีป่าให้ใช้ครับเรียกได้ว่า คือเน้นฝีมือของทั้งสองฝ่ายจริงๆครับเท่าเทียมกันนะครับเวลาสู้ด่านลิชฟิลด์เนี่ย ฝึกความควบคุมโดยตรงนะครับ ก็ ชัยชนะของทั้งคู่เนี่ยก็คือ ส่วนคุณบาสโซเนี่ยจะเล่นทัพดาบกับทัพหอกค่อนข้างมากนะครับคือเล่นดาบนะครับแล้วก็มีหอก อยู่บางส่วนนะครับไว้ป้องกันทัพม้านะครับ ผมเชื่อว่าทั้งคุณซับโยและคุณบาสโซเนี่ยคุณเน้น retainer ของตัวเองนะครับคุณซับโยคงเน้น retainer ม้าเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ที่คุณบาสโซเองก็คงเน้น retainer พลดาบแล้วก็พลเดินเท้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ โอ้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  ผลม้าสามจัดทัพสามเหลี่ยม5กองรอไว้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือสไตล์การเล่นของคุณซับโยเนี่ย ก็คือจะเป็นทัพเล่นทัพม้านะครับทั้งหมดเนี่ยเข้าก่อกวนข้าศึกแต่เริ่มเกมนะครับจนกระทั่งอีกฝ่ายเนี่ยไม่เหลือทหารอะไรมาสู้แล้วนะครับคือกวนไปกวนมาค่อยเอาทัพดาบเนี่ยที่เหลืออยู่ทั้งหมด4กองเนี่ย เข้าปิดเกมครับนี่คือสไตล์การเล่นทัพม้าของคุณซับโยครับคือเน้นก่อกวนนะครับ ใช้ม้าหลายๆทางเนี่ยชาร์จเข้าจากหลายๆจุดนะครับ โดยพยายามชาร์จใส่จุดที่ไม่มีพลหอกคุ้มกันนะครับ โอ้นี่นะครับคุณบาโซถ้าคุณบาโซเนี่ย เน้นพลหอก นะครับคนทัพดาบของเขาเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ที่ทัพดาบเขาเนี่ยอยู่เรียงบริเวณนี้นะครับผมรู้นะครับ ซึ่ง และเขาจะมีพลหอกเนี่ยไว้คอยป้องกันนะครับ ถ้าบอกคุณบาโซเนี่ยจะต่าง จากคุณซับโยนะครับ คุณซับโยเนี่ยเน้นก่อกวนก่อนนะครับคือเอาม้าเนี่ยเข้าไปก่อกวนข้าศึกก่อน จากนั้นพอข้าศึกเนี่ยล่อแร่นะครับจะไม่ไหวละก็เอาดาบเนี่ยเข้าตี แต่คุณบาโซไม่ใช่ครับคุณบาโซเนี่ยทัพดาบของเขาอ่ะจะเน้นการความเชื่องช้านะครับ ก็คือไม่เชื่องช้าคือขึ้นได้อย่างช้าๆครับเข้าหาข้าศึกเพียงแต่ว่าจะเป็นการเดินแบบไม่ถอยนะครับ จนกว่า เมื่อถึงข้าศึกเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยพลดาบจำนวนมหาศาลของเขาเนี่ยจะเข้าตีทีเดียวแตกครับเรียกได้ว่า ตีครั้งเดียวแตกเลยนะครับ เป็นทัพตบจูบเลยนะครับของคุณบาโซเนี่ยคือถึงตัวเมื่อไหร่เนี่ยอีกฝ่ายมีตายแน่นอนครับ แต่ว่าไอ้ตานี้คุณบาสตานี้ไม่ได้เป็นปัญหาของคุณซับโยก็รู้นะครับว่าอีกฝ่ายจะเล่นอะไรคือทั้งสองฝ่ายเนี่ย ต่างรู้นะครับว่าอีกฝ่ายจะเล่นอะไรมานะครับเพราะฉะนั้น เราก็ไม่รู้เลยนะครับว่าจะเกิดผลยังไงก็ พลหอกที่มีอยู่ตอนนี้คือเน้นป้องกันนะครับไม่ให้อีกฝ่ายเนี่ยเอาม้ามาชาร์จได้ง่ายๆนะครับ โอ้โอ้โอ้นี่เปิดช่องโหว่ถ้าคุณซับโยจะชาร์จเข้ามาอาจจะชาร์จทะลุเข้ามาได้ หรือเปล่าถ้าคุณซับโยจะชนะหรือแพ้เนี่ยขึ้นอยู่คุณซับโยเนี่ยเอาม้าจะชาร์จพลดาบ ของคุณบาโซได้ก่อนที่ท่านดาบคุณบาโซจะเข้าถึงตัวได้หรือเปล่านะครับ โอ้โอ้จริงๆคุณซับโยไม่ควรจะเคลื่อนพลดาบเข้ามานะครับเพราะถ้าเข้าขึ้นเข้ามาเนี่ยก็เท่ากับย่นระยะในการบวกให้ใกล้มากขึ้นนะครับ คุณซับโยจะไปต้องเอาม้าเนี่ยอ้อมด้านหลังครับหรือพยายามหาช่องครับ ชาร์จกระจายกระจายกระจายกันนะครับ คือชาร์จหลายๆทางเพราะว่าพลหอกของคุณบาโซเนี่ยมีแค่4กองเองครับ เอ้ย ที่ผมลืมบอกคุณบาโซไปคุณบาโซไม่ควรวางแนวกระจายครับเพราะวางกระจายเนี่ย ม้าหอกอีกฝ่ายทะลุเข้ามาได้คือถึงจะโอเคกระจายกระจายก็จริงแต่ว่า มันอาจจะทะลุเข้ามาถึงดาบได้นะครับควรจะวางเป็นแนวราบเรียงมากกว่านะครับ โอ้ แต่บนหอกนี้ก็อยู่ด้านหลัง คุณซับโยยังช้าอยู่ครับคุณซับโยจะรีบเอากระจายโอบล่อนหลังโอ้ถ้าขืนปล่อยไว้เนี่ย ถ้าคุณทัพคุณบาโซเข้าถึงตัวคุณซับโยได้เมื่อไหร่เนี่ย คุณซับโย อาจจะเป็นฝ่ายแพ้ครับ ยกเว้นเขาสามารถเอาม้าเนี่ยชาร์จใส่ ทหารดาบได้แต่ว่าตอนนี้โอ้คุณบาโซดีมากครับคุณบาโซเคลื่อนทัพอย่างดีนะครับทหารหอกทั้งหมด โอ้มี5กองนะครับ โอ้โหเข้าคุ้มกันเลยทีเดียว ก็คุณบาโซจะเพิ่มทหารหอกเพิ่มเข้ามาอย่างด่านเดิมนะครับเป็น5กอง ซึ่ง ดูท่าทาง คุณซับโยจะอยู่ในสภาพลำบากแน่ครับ ถ้าเขาไม่ทำแล้ว ทหารดาบเปิดฉากอัดทหารหอกถ้าคุณแต่คุณก็วัดส่งคุณดึงทหารหอกกลับเข้ามานั่นแหละครับเรียกว่าการควบคุมนะครับ จังหวะนี้คุณซับโยคุณจะดึงกลับเหมือนกันนะครับแล้วเอาม้ามาเสียบแทนนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยอีกฝ่ายเนี่ยเอาดาบนำหน้าแล้วครับโอ้ ส่วนม้าของเขาคุยทำอะไรสักอย่างโอ้ม้าเขาชาร์จเข้ามาไม่รู้ชาร์จโดนอะไรบ้างนะครับ ติดทหารหอกทหารดาบหรือเปล่าโอ้ทหารดาบเขาเสียไปส่วนหนึ่งแต่ว่า โอ้โอ้โอ้แม่ทัพวิ่งมาแล้วนะครับ โอ้ทหารหอก กองนี้จะวิ่งไปไหนครับเนี่ย ทหารแม่ทัพถ้าทหารเขาไม่เอาทหารมาเข้ามารีบกุ้มแล้วก็ทหารดาบเลยเขาตายหมดนะครับ แม่ทัพยิงไฟเข้ามาเอ้ย แม่ทัพผมคุณ ซับโยเดี๋ยวคุณจะยิงไฟใส่แม่ทัพของอีกฝ่ายนะครับโอ้ยิงแล้วครับยิงแล้วครับ
Our men are running from the battlefield.
29 อีกฝ่ายก็
Shameful display.
Stand and fight ทหารหอกป้องกันแม่ทัพทุกด้านทหารม้าไม่ทำเคลื่อนไหวโอ้ไม่งั้นทำให้นึงจะโดนกวาดนะครับ โดนกวาดเอาทหารหอกไว้จะตายโอ้ แม่ทัพยิงไอเอาไม่ได้ยิงใส่แม่ทัพ ไม่รอดแล้วครับ คุณบาโซจะคุมชัยในครั้งนี้ครับเพราะว่าเขา stand and fight อยู่ณขณะนี้
Our general is in grave danger, my lord.
โอ้แม่ทัพของเขาโอ้โหคุณบาโซถึงกับเอาทหารหอกมาชะตีแม่ทัพถึงด้วยโอ้พระเจ้า คุณซับโยคุณจะดึงทหาร แม่ทัพถอยออกไปนะครับเนี่ยโดนถึงตัวได้ไงทหารม้าทำอะไรอยู่ครับเนี่ยทหารม้าของเขา ชาร์จเข้ามา ทหารหอกเตรียมคุ้มกันโอ้ชาร์จเข้าไปทหารดาบมาเลยสวยครับสวยครับ ว่าโอ้ คุณบาโซเล่นดีครับเอาทหารหอกกันทุกทิศทาง แถมเป็นสภาพกำแพงหอกสุดยอดครับทหารม้ามีทางทะลวงได้เลยครับสภาพกำแพงหอก โอ้โหต้องชื่นชมนะครับสวยครับสวย
Our general has been injured. He leaps.
โอ้แม่ทัพเขาไม่ได้ดูแน่ๆเลยครับเลยปล่อยให้ทหารหอกมาถึงตัวได้แม่ทัพตายอย่างนี้ รู้ผลกันแล้วนะครับ คนชนะไม่น่าเชื่อนะครับแต่ก็เป็นความจริงครับอย่างที่ผมบอกนะครับทัพม้า พ่ายแพ้ต่อทัพดาบคุณบาโซครับแต่ไม่ได้ว่าทัพดาบเหนือกว่านะครับ นั่นเพราะว่าคุณทัพโยเนี่ยยังไม่ควบคุมม้าของเขาได้แกร่งเพียงพอนะครับ เขาก็จะสามารถเก็บ ชาร์จกับคุณบาโซได้ก่อนนะครับในการต่อสู้นะครับ แต่มาชาร์จตอนนี้ก็สายไปนะครับเพราะว่าทีนี้ควรจะชาร์จก่อนที่อีกฝ่ายจะมาถึงตัวนะครับ ถ้าให้ถึงตัวได้เนี่ยคุณบาโซเป็นฝ่ายชนะนะครับแล้วก็ต้องชื่นชมนะครับนี่นะครับ Stand and Fight ด้วยสภาพนี้ แม่ทัพของคุณ บาโซ Stand and Fight เป็นพลังอำนาจแห่งเรื่องโอ้โหทหารหอกคุ้มกันขนาดนี้ทหารม้าทำอะไรไม่ได้ครับ นี่คือบาโซแอบยาริเคฟไปหนึ่งกองสวยครับ ยาริเคฟที่เอาไว้เก็บตกนะครับจริงๆแล้ว <laughs> แต่ว่าดูจะไม่ได้ใช้นะครับจริงๆเอาไว้เก็บตกแม่ทัพนะครับที่ผมเคยแนะนำเขาไว้ เอาไว้ได้ใช้แล้วครับโอ้โห ต้องถอยโอ้เอ้ยทหารหอกวิ่งเข้ามากัน แม่ทัพ แต่แม่ทัพเขาอาจจะตายก็ได้นะครับ ในภาพนี้แต่ว่าทหารหอกเหลือเยอะอยู่ครับ สวยครับทหารม้าจะอ้อมไปตีนี่ เยี่ยมครับนี่นะครับสุดยอดทัพดาบนะครับ ให้ทหารดาบเก็บทหารด้านล่างอีกฝ่ายครับแล้วก็ทิ้งที่เหลือเนี่ยเป็นทหารหอกจัดการนะครับ แต่ที่ทหารหอกทหารดาบของเขาเนี่ยไม่ควรจะล้ำหน้าไปมากนะครับควรใช้ทหารแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกครับยังไงก็ชนะอยู่แล้วนะครับเพราะว่า อีกฝ่ายไม่เหลือกำลังพลแล้วโอ้โหแตกต่างมากนะครับดูกราฟ สีแดงเนี่ยคุณบาโซเนี่ยกินแหลกเลยนะครับโอ้ จบลงไปแล้วนะครับ ก็ คุณบาโซ เป็นฝ่ายชนะนะครับ สาเหตุก็คือคุณซับโยเนี่ยทหารม้าของเขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณบาโซคุณบาโซป้องกันทหารหอกใช้ป้องกันได้ดีมากเลยนะครับ ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ตานี้ คุณซับโยทัพม้าเป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับ แล้วอย่างเหตุหลายประการนะครับอย่างแรกคือ1ทหารม้าเขาเนี่ยไม่สามารถชาร์จทหารดาบได้ถึงตัวนะครับอย่างที่2คือคุณซับโยเนี่ย ใช้คุณบาโซเนี่ยใช้ Stand and Fight นั่งลงไปแล้วแต่คุณซับโยเนี่ย ไม่สามารถฆ่าแม่ทัพเขาที่ Stand and Fight ได้ทันเวลานะครับสองเหตุผลเนี้ย ทำให้คุณซับโยเป็นฝ่ายแพ้ครับ Stand and Fight เนี่ยพออีกฝ่ายใช้มาแล้วเนี่ยต้องรีบจัดการโดยด่วนเลยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยทัพของคุณเนี่ยจะถูกตีแตกอย่างรวดเร็วนะครับ Stand and Fight เป็นท่าที่น่ากลัวมากนะครับ ก็ดู unit statistic กันบ้างนะครับ โอ้ ก็เท่าที่ดูก็ไม่มีอะไรนะครับ unit loss enemy kill ก็ โอเคนะครับ คือ คุณซับโยก็มาเอามาน้อยกว่าครับ804ก็ไม่แปลกนะครับที่จะโดน เสียงคือค่าเยอะกว่าแต่ก็เป็นฝ่ายแพ้นะครับก็ผมกิต03ขอจบการพากย์เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ